อู้
เอาก็มีตัวเดียวอ่ะ
โอ้แมนแมนแมนนี่
เห็นตาดำๆนะจักแม่นบ่แม่น
มันเป็นเห็นแต่ข้าง
เออเป็นขางมันบัง
ตัวเดียว
ตัวเดียวเอาตัวเดียวนะ เบิดเบิ่งตัวนี้มาเนี่ย
คู่หนึ่ง
แก้มแก้ว
หัวล้านน่ะนะหัวล้านคนน่ะนะ หัวล้านประกอบนะ
ตัวเดียวเดียว
ได้ได้
นี่สาว
เอาไหม
เอาวะ
เอา
เอาไปเนี่ย
เอาเลย
ยังมา
อู้
เอาก็มีตัวเดียวอ่ะ เขาไปอยู่หน้าซาเป็นปูนปูเลย
เอาไปเปิดไอ้ลุงดู
แฟ่แฟ่
นั่น
ไปเอา ไปลงอย่างเดียวให้ดู
อันนี้เราต้องข้ามถนนสะพานมาแล้วนี่ท้ายท้ายท้าย
ท้ายเอาไป
ไหนสี่เบิง
มาก่อนอันแม่ค้ามนั่นน่ะ
ไหนสี่เบิง
เห็นโตทำเนี่ยเนี่ย
อ๋อนั่นนั่นนั่นเห็นแล้ว
ไอ้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ย
นี่ มึงแนมเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเด้อได้ว่าน้องแอนกล่องมันแค้นมาเห็นเออนี่นี่
เอา
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอเค จัดเลย
ลงไปไป
ยัง
เลยเนี่ย
ยังเอาเลย
ดูลงดีมือ
เนี่ย
เอ้ยโอ้
เอ้ยโอ้
เห็นบ่เนาะ
ตกน้ำบ่
นี่นี่อีกอันนึงบ่
น้ำตัวนี้
เอามีเขียว
ตกน้ำก็ไปถึงเจ้า
แล้วมาเตี๋ย
เราเก็บผักงั้นว่าแล้วมันต้องมีเวิ้งเดียวกันจังบ่เอาเป็น
เดี๋ยวจะดูขึ้นมากันดูว่าเบิ่งตัวนี้ดู
เดี๋ยว
โอ้แมนแมนแมนนี่
เดี๋ยวเห็นตาดำๆนะจักแม่นบ่แม่น
มันเป็นเห็นแต่ข้าง
เออเป็นขางมันบัง
ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวเอาตัวเดียวนะ เบิดเบิ่งตัวนี้มาเนี่ย เนี่ย
เอามาใส่ก่อน
นะ เนี่ย
เอ้ยนั่น
เห็นบ่เนี่ย มันลงพร้อมกันมันเลยบ่เห็นแนมตัวหนึ่งมาทันนี่อย่างดำๆนี่แม่นว่าทั้งอย่าง
ไปกลับ
ออกสามารถเบิ่งด้วย
เป็นสีดำๆนี่แม่นว่าซั่นนี่ยังไง
แม่นบ่เคลียร์เบิ่งเนี่ย
โมเมน
นี่อยู่ปลายนี่มันอหย่างดำๆ
โอ้ยร้อนกันเบิดแล้วทีนี้
โอ้ยจักแล้วมันตาก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
จากอหย่างดำคุมุม
ตาก็มัวเบิดเลยเนาะ
ขนาดต้นน้อยๆยังมีหนาว
เดี๋ยวไปปิดกล่องก่อนปิดกล่องก่อน มาพอเห็น
มาขึ้นมาลูกเริ่มต้นนั่นมาเนี่ย
ไปเบิ่งต้นดำๆอันนี้เขาข้ามคลองมาแล้วจ้ะข้ามคลองกับคุณลุงมาเลย
เป็นต้นใหญ่น่ะ นั่นเด้
สามตัว เมียสอง ผู้หนึ่ง
แก่มแก้ว
โอ้โห
ต้นไม้แม่ที่บ้านไม่ค่อยมาไทย
<laughs>
อ้วนเลย
เอาอ้วนน้อยน้อง
มากกันแล้วเด้ มีบ่
ทั้งคนหลายกว่า
ไป
นี่ต้นนึง นี่ต้นนึง
ความมืดเริ่มเข้าครอบงำครับ
ต้นนี้บ่มี
ความน่ากลัวก็มาตาม ความมืดคือแสงสว่าง
คิดอะ บ่มีอ่ะ
รู้ว่าเสียงเสียง
ไม่มีเลย ไป โอเค
ลอยข้ามไปเลย
<laughs>
ใบบัวใบเงี้ย
สามตัวสี่ตัว
สามตัว
มึงรู้เห็นอะไรคือน้ำสีเขียวปะ
ยังเอาผ้าคุกไปสิ